เรื่องที่2นะคะก็คืออุทกภัยหรือน้ำท่วมนะคะเด็กๆน้ำท่วมคืออะไร น้ำท่วมนะคะก็คืออันตรายที่เกิดจากน้ำนะคะ น้ำท่วมคืออะไรน้ำท่วมเนี่ยเกิดจากการที่มีฝนตกนะคะ ติดต่อกันเป็นเวลาหลายวันจนทำให้เกิดน้ำขังและท่วมสูงนะคะ หรือน้ำป่าไหลหลากทีนี้เมื่อเกิดน้ำท่วมเกิดขึ้น จะเกิดความเสียหายอะไรบ้างนะคะเมื่อน้ำท่วมเยอะๆขึ้นแล้วก็ติดต่อหลายวันเนี่ยก็อาจจะสร้างความเสียหายให้กับข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ จมน้ำน้ำไหลเข้ามาท่วมขังในบ้านของเรา และเราก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้นะคะ อันนี้ก็คืออันตรายที่เกิดจากน้ำท่วมแล้วเราจะมีวิธีการป้องกันและรับมือกับภัยน้ำท่วมอย่างไรได้บ้างนะคะหนึ่งก็คือให้เด็กๆติดตามข่าวสารจากโทรทัศน์หรือโทรศัพท์นะคะ ว่าติดตามพยากรณ์อากาศว่าจะมีฝนตกติดต่อกัน หรือว่าเตือนน้ำท่วมเมื่อไหร่บ้างนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เตรียมข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นอาหารนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ถ้าเกิดว่าน้ำท่วมจนเราไม่สามารถออกไปไหนได้ เราก็จะสามารถอยู่ได้จนกว่าน้ำจะลดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะเตรียมเลยก็คือไฟฉายกรณีที่ถ้าไฟดับนั่นเองนะคะ เด็กๆ แล้วถ้าเกิดว่าน้ำท่วมฉับพลันแบบฉุกเฉินน้ำไหลทะลักเข้ามาจนเราไม่สามารถที่จะไปอยู่หนีออกมาทันเนี่ยก็อุปกรณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยเด็กๆได้เลยนะคะ ก็คือเรือนั่นเองค่ะเด็กๆก็จะมีคนนะคะเข้าไปช่วยเด็กๆผ่านเรือนะคะ อันนี้อุปกรณ์นี้ก็จะสำคัญมากที่จะช่วยเราจากน้ำท่วมได้นะคะ แล้วก็การเตรียมพร้อมอีกอย่างหนึ่งก็คือการนำสิ่งของที่มีค่าต่างๆนะคะ อุปกรณ์ที่เครื่องใช้ไฟฟ้า ให้นำขึ้นไปไว้บนที่สูงให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะเมื่อเวลาน้ำท่วมแล้วเนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้ก็อาจจะพังเสียหายได้นะคะ เด็กๆอันนี้ก็คือภัยอุทกภัยนะคะ หรือน้ำท่วมนั่นเองค่ะเด็กๆเรื่องที่3นะคะก็คือ วาตภัยหรือพายุนะคะ วาตภัยคืออะไรก็คือ ภัยอันตรายที่เกิดจากลม ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ ที่จะทำให้เกิดลมพัดที่มีความรุนแรงนะคะ มากๆ ซึ่งพายุเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้อาคารบ้านเรือนต้นไม้หรือแม้กระทั่งรถนะคะ ปลิวหายไปได้เลยนะคะ เด็กๆเมื่อเกิดพายุเนี่ย เราจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ การป้องกันตนเองเมื่อเกิดพายุ ก็คล้ายๆกับน้ำท่วมเลยนะคะ เด็กๆ ก็คือการติดตามข่าวสาร การพยากรณ์อากาศนะคะ เพราะว่าสมัยนี้นะคะ ก่อนที่จะเกิดพายุเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนล่วงหน้าเสมอนะคะว่ามีพายุกำลังจะมา เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราควรทำก็คือการเตรียมข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ยา ของใช้ต่างๆ ได้แก่ไฟฉาย การชาร์จแบตโทรศัพท์ และเครื่องใช้ไฟฟ้าไว้สำหรับใช้ในกรณีฉุกเฉิน เพราะเมื่อเกิดพายุนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เราจะไม่สามารถใช้งานได้เลยนะคะ นอกจากจะเตรียมอุปกรณ์เครื่องใช้อาหารต่างๆ แล้วเนี่ย เด็กๆ ก็ควรที่จะอยู่ในอาคารสถานที่ที่ปลอดภัยแล้วก็มีความแข็งแรงนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าพายุเข้ามาแล้วเนี่ย ลมก็จะมีความรุนแรงมาก เด็กๆ ไม่สามารถที่จะอยู่ข้างนอกได้นะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ แล้วก็ต้องหลบภัยอยู่ในอาคารสถานที่ที่แข็งแรงจนกว่าพายุจะพัดผ่านพ้นไปนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการป้องกันตนเองเมื่อเกิดพายุนั่นเองค่ะเด็กๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องของพายุนะคะ ทบทวนกันหน่อย ภัยที่ 1 คือ อัคคีภัย ภัยที่เกิดจากไฟ 2. อุทกภัย ภัยที่เกิดจากน้ำ 3. วาตภัย ภัยที่เกิดจากลม ก็จะมีไฟไหม้ น้ำท่วม พายุ 3 อย่างนี้นะคะ เป็นสิ่งที่เด็กๆควรที่จะรู้จักเพื่อจะได้ป้องกันตนเองนะคะ เมื่อเกิดภัยต่างๆ นั่นเองค่ะเด็กๆ